สวัสดีครับ กับเรา Autotech CarDesign นะครับ ผมตี๋ Autotech นะครับ คันนี้เป็นรถเอ่อ Chevrolet นะครับ รุ่น High Country เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ มีตัวแต่ง roll bar ลูกค้าใส่แผ่น damp นะครับ ติดทั้งตรงตำแหน่งผนังนะครับ เสียงจะดังทึบเลยนะครับ แล้วก็ติดฝั่งด้านในด้วยนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับ คันนี้มีติด bass box ของตัว เจ บี แอล แล้วก็ Power Amp สี่ Channel ของ Sony ส่วนชุดลำโพงเป็นของ เจ บี แอล นะครับ เป็นเอ่อ เจ บี แอล คู่หน้าเป็นแยกชิ้นประตูหลังเป็นแกนร่วมนะครับมาชมเสียงของการเคาะประตูนะครับ เสียงดังทึบแน่นนะครับ ก็คือเป็นตัวซับเสียงเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ กับรถ Chevrolet นะครับ รุ่น สี่ ประตู ตัวท็อป ยินดีให้บริการนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ ลูกค้ามารับรถพอดีครับ ตรงข้ามปตท.วนารมย์นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานี สวัสดีครับ
All stop.
And now.
Tick tock, all stop.